มื้อนี้กะสิมาผสมเหยื่อเด้อครับเด้อ สูตรเด็ด ลุงดอนมาคิดสูตรหนึ่ง กับไผ่เขียว ขนมนิดหน่อย จักขนมหยัง เอิ้นขนมหยังก็บ่รู้ แล้วก็มีฮำ มีบักพร้าวคั่วครับ จักหน่อย เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งวิธีผสมกัน ใส่เหยื่อลุงดอนนะครับ ไผ่เขียวลงไปก่อน เอาไผ่เขียวลงไป เหยื่อลุงดอนนี่บ่ผิดหวังครับ บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพิ่นดอก แต่ว่าไปตกยามใดก็ได้ตลอด บ่เคยแห้วจักเทื่อ อ่ะ ผสมมานี่ครับ ไม้ขวิด สูตรหนึ่ง ซองแดง บ่พลาดครับสูตรนี้ ปลานิลครับ ตกปลานิล ห้ำเข้าไป ห้ำคั่ว ห้ำคั่ว ข้าวหอมครับ ใส่ไป ตามจริงก็ใส่ประมาณเคิ่งถุงนี่แหละครับ ห้ำ เราก็บักพร้าวคั่ว พร้าวคั่วเนี่ย ใส่ไปหมดนี่แหละ แล้วก็ขนมอีกนิดๆ หน่อยๆ ผสมกัน ห้าหกก้อน ผสมลงไปแล้วครับขนม
ว้าว
บีบตำขยำลงไป คนเข้าให้เข้ากันครับ คน เอามือนี่แหละคน หอมแล้วบัดนี้ สุดยอดของเหยื่อแล้ว คนจนกว่าสิให้มันเข้ากันครับ สุดยอดแล้ว หลายแล้วนะ เบ็ดหกคันก็ตกได้หมดมื้อแล้วครับ สองซอง หน้าตาออกมาก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ไผ่เขียวกับมะขวิด หมักไว้หนึ่งคืน มื้ออื่นเช้าก็ออกไปหมาย มื้ออื่นก็ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นผลงานจั่งใด เหยื่อสูตรนี่